สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคน วันนี้มวลlifestyle by YouTube จะพาท่านผู้ชม มาสัมผัสบรรยากาศหน้างานครับ โครงการนี้เป็นโครงการติดตั้ง structure เพื่อเดิน pipeline ครับ บรรยากาศจะเป็นอย่างไร ร้อนหรือไม่ร้อน ขอให้ผู้ชมติดตามรับชมได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้เลิก4 ทุ่มนะครับ หลังจากเก็บอุปกรณ์เครื่องมือแล้ว เคลียร์ความสะอาดหน้างานเรียบร้อยแล้ว เราก็มารอสแกนนิ้วที่ตู้ออฟฟิศนะครับ บรรยากาศหลังเลิกงานก็จะประมาณนี้ครับ แสงจากไฟโรงงาน สวยงามมากเลยครับ อากาศเย็นสบายเลย ที่จอดรถทีมงานเพื่อจะมาสแกนนิ้วเลิกงานนะครับ แล้วก็มีแสงไฟ รอบๆโรงงานนะครับ แสงสว่างมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาสัมผัสบรรยากาศ และชมแสงไฟบริเวณรอบๆโรงงานด้วยกันนะครับทุกคน สวยงามมากเลยครับ บรรยากาศดีมากครับ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ ชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องมวล lifestyle by YouTube ครับ สำหรับวันนี้ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ เอาไว้คลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ